สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สำหรับวันนี้ ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลขมงคลอาจารย์ภูหลวงนะครับ ทีมงานบ่าวฟ้ากกตูม ก็ได้ ตามเลขมงคลโค้งสุดท้ายของอาจารย์ภูหลวง มาฝากท่านผู้ชมรอลุ้นพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่าเลิกงามยามดีสำหรับวันนี้
ที่ให้อันโทรมาถามเบิ่งรถเบิดให้เขาไปเบิ่งทางลง
ก็สุดปัง สำหรับเลขมงคล โค้งสุดท้าย นะครับเลขมงคลอาจารย์ภูหลวงงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ บ่าวฟ้ากกตูมก็ได้ ตามมาฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวฟ้ากกตูมด้วยนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ท่านวางอย่างไร เผื่อท่านใดมีในใจตัวสองตัว ก็ลองไปประกอบดูนะครับ คำเตือนนะครับช่องของเรา ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด เลขมงคลดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางไปประกอบซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันครับงวด ที่ 22 เหลืออยู่ 3 งวดสุดท้ายของเลขอาจารย์ ภูหลวงนะครับเลขมงคลอาจารย์ภูหลวง ว่าจะปัง ในปีพ.ศ. 2564 นี้หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวฟ้ากกตูมด้วยนะครับ ครับเรามาดูกันครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ.
คุณก็ถามเกี่ยวพ่อใหญ่คุณว่าแก่พร้อมตัวผู้เฮาหาทางลงพุ่นได้
2564 นะครับ ท่านอาจารย์ภูหลวง
แก่ของยายร่วมกับวงเดือน
วางอย่างไรนะครับ
ลงเส้นพุ่นนะ
เผื่อท่านใดมี
สี่เหลี่ยมเกี่ยวเด้อสั่งมาแล้วเกี่ยวของสี่เหลี่ยมลงมาเลย
ในใจอยู่แล้วตัวสองตัว
ของสี่เหลี่ยมลงมาเลย
ก็ลองนำไปประกอบดูนะครับ
แห้งอยู่ลงต้องพุ่นมันนี่มันรถเฮาสิ
สำหรับทีมงานบ่าวฟ้ากกตูมก็
ไปเฮาแก่เลยลงใต้เลย
ได้นำมาฝากท่านผู้ชม
เขาพุ่นแหละ
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
สี่เหลี่ยมสั่งมาแล้วไงคุณถามว่าเพื่อนทางแสงเท่านี้
สำหรับผู้ติดตาม ก็คงไม่ผิดหวังนะครับ
สี่เหลี่ยมสั่งแล้วบอกคนเกี่ยวแล้ว
สำหรับงวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้แต่ในเพื่อนเฮากับว่าแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
ค่อยไปโง่
ช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ
โอ้ยตั้งหลายปี 70 ปี
อย่าลืมกดติดตาม
นี่คือเจ้าค่อย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไปเอาธนาคารนั้น
จะได้มีกำลังใจ
มันจะได้ข้อมูลก็โตลงมาค่อยว่าชื่อสู้อยู่สู้ 80,000 ปลาย85,000วันนี้เราค่ยังเน็กอยู่เสื้อที่สามมาบัดนี้
ในการทำคลิป ต่อๆไป ก็ สำหรับเลขมงคล
ตาในเอาเราเพื่อซื้อ
งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน
90,000มันบ่ฮอด120,000นา3 ไร่
พ.ศ. 2564 ก็ประมาณนี้
แล้วก็ที่นิดเราให้ยายดำว่าสิเลี้ยงเราแล้วก็บ่เลี้ยง
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวฟ้ากกตูม
เราโอนว่านาสิพูนสิไก ตายแล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข
เราเลยแม่น
กายสุขใจ
เราตายหน้าเฮ็ดบุญโอ้กองบุญบ่ให้ละ
ขอให้เลขมงคลดังกล่าว เป็นไปตามที่ท่านคิด
เราสักบาทแท้มันก็ลืมกัน
ที่ท่านฝัน
พอแล้วบ่ป้าโอ้ยสูนี่
สำหรับคลิปนี้ก็
แล้ววันนี้แม่นยายดำเลี้ยงเขาก็มันก็
ขอสวัสดี